สวัสดีค่ะเบสเบสเบส Channel ค่ะ คลิปที่แล้วทุกคนได้ดูการจัดโต๊ะเขียนหนังสือแบบใหม่ต้อนรับเปิดเทอมของเบสไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสก็จะมาเตรียมของไปเรียนในช่วงเปิดเทอมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการจัดกระเป๋าไปเรียนของเบสกันเลยค่ะสำหรับข้างหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกระเป๋าดินสอที่เบสใช้ในปัจจุบันนะคะ เป็น Mymelodykloset ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันของทาง Sanrio ที่ออกมาคู่กับ Closet นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวไปจัดเลยดีกว่า อย่างแรกสุดที่เบสจะตามหานั่นคือตัวปากกาค่ะ เอ๊ะเปิดเทอมปากกาอะไรบ้างนะที่เราจำเป็นต้องใช้ ปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง และปากกาดำค่ะ สำหรับปากกาน้ำเงิน เบสคิดว่าเบสจะใช้เป็นตัวการ์ตูนที่เบสชอบ นั่นก็จะเป็นตัวจูดี้นั่นเองนะคะ เป็นลูกรักของเบสเลยนะคะ เตรียมไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ลูกรักอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมินนี่เมาส์นะคะ เปิดเทอมทั้งทีจะขาด 2 ตัวนี้ไปไม่ได้นะคะ 2 แท่งแล้ว อีกแท่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นแท่งโปรดเหมือนกัน นั่นก็จะเป็นเจ้า Mymelody นะคะ ก็เป็นปากกาน้ำเงินเนาะ ต่อไปนะคะปากกาดำและปากกาแดงนะคะปากกาดำและปากกาแดงแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเบสมีในดวงใจอยู่ 2 แบบนะคะ ก็จะเป็นแบบแรกที่เป็น Pilot Fiction Ball เป็นลบได้กับอีกแบบหนึ่งคือ Coleto นะคะ Coleto ก็จะเป็นตัวนี้เลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอารุ่นไหนดีนะคะ หาเป็นตัว Coleto ดีกว่า เพราะว่าในดวงใจเบสเนี่ยก็จะเป็น Coleto นะคะ มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เองนะ เป็น Coleto Mymelody ค่ะ ได้ปากกาดำและปากกาแดงมาแล้วนะคะ ต่อไปที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดเบสเลือกเป็น Mymelody ไปค่ะ ต่อไป liquid นะคะ liquid ที่เบสชอบใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวมูจิตัวนี้เลยนะคะ หลบซ่อนอยู่ในมุมนี้เอง นี่จะเป็นตัวนี้นะคะ ใสๆแบบนี้ใช้ดีมากเอาไปใช้ด้วยเลยนะคะ ตามด้วยดินสอค่ะ ดินสอเนี่ยเบสเล็งอยู่ 2 แบบก็คือจะเป็นหัวโตนะคะกับแบบคุรุโตกะถ้าเลือกไม่ถูกก็เอาไปทั้ง 2 แบบเลยละกันนะคะ คุรุโตกะเอาเป็นลายไหนดีล่ะ ลายรวม Disney ถ้าใช้ประจำก็จะเป็นลาย Little Twin ตัวนี้นะคะ 0.3 เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะแกะจากแพ็กเกจเลยนะคะ แล้วก็มาวางกองรวมกันตรงนี้เลยค่ะ ดินสอหัวโตก็ไม่น้อยหน้าเบสเอาชินามอนไปด้วยดีกว่านะคะ เป็นตัวดินสอตัวนี้นะเบสชอบมากๆเลยกดแล้วขยับได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัวปากกาและดินสอ ส่วนยางลบนะคะ เบสก็มียางลบในดวงใจอยู่แล้วอยู่ในนี้เลย ยางลบในดวงใจของเบสก็จะเป็น อยู่ไหนเอ่ย นี่นะคะบอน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 ริบบอนนะคะ จากนั้นมาดูปากกาไฮไลท์กันบ้างค่ะโซนปากกาไฮไลท์ของเบสจะอยู่โซนนี้นะคะ เบสว่าเบสจะเอาตัวนี้นะคะซีบ้า Mildliner ไปสัก 2-3 แท่ง สีที่เบสชอบมากๆเลยคือสีนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้ แล้วก็จะเป็นสีนี้นะคะ สีออกแนวปะการังหน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้2สีพอนะคะ แล้วก็ทางนี้เลยออกใหม่มาเลยนะคะสำหรับตัว Stabilo Boss Pastel นะคะ ก็ว่าจะเอาสีนี้นะคะกับสีม่วงไป2สีนี่ ได้แล้วเราก็มาวางรวมกันตรงนี้เลยนะคะ ตามด้วยขาดไม่ได้ถ้าเป็นเบสนะคะปากกาไฮไลท์กากเพชรนะคะ ตัวนี้ขีดออกมาแล้วเป็นกากเพชรฟุ้งฟิงเบสเลือกเป็นลาย Disney Princess ไปเลยนะคะ5แท่งครบเซตเลย ก็จะเป็นสีพื้นฐานนะคะ ตัวนี้ทีนี้เนี่ยมันเหมือนว่ามันจะขาดไฮไลท์สีส้มอยู่ใช่ไหมไฮไลท์สีส้มนะคะ เดี๋ยวเบสจะไปเลือกทางนี้ค่ะ ทางของ Colorful Day นะคะ หาสีส้มแป๊บหนึ่ง สีส้มอยู่นี่นะคะ ชืบก็จะเป็นสีส้มตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาไปเรียนด้วย เป็นตัวนี้น่าจะเพียงพอกับการไฮไลท์แล้วค่ะ ต่อไปเป็นตัวปากกาสี ปากกาสีขาดไม่ได้เลยนะคะ เซตนี้ทั้ง My Color Life Color แล้วก็พวกมูจินะคะ ก็จะเป็นสีที่เบสชอบใช้ประจำเลยนะคะ ก็จะใส่กล่องดินสอไว้ประจำเลยจัดเป็นเซตแบบนี้จะได้เรียบเรียงง่ายนะคะ ขาดไม่ได้กับปากกาเขียนได้ทุกพื้นผิวค่ะ Littletwinstars ตัวนี้เนี่ยเอาไว้เขียนชื่อบนหนังสือในสมุดก็ได้นะคะ Decorush ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งเลยที่เบสขาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลาย Decorush เป็นอันเล็กเนาะ เอาไป 3 อันพอนะคะ มี Mymelody มี Hellokitty นะคะ Hellokitty แล้วก็เอา Little Twin ไปอีกอันหนึ่งละกันนะคะ Littletwinstars เป็นสีชมพูแบบนี้ นี่นะคะ เป็น 3 อัน และอีกอย่างหนึ่งไส้ดินสอค่ะ เบสใช้ทั้ง 0.3 และ 0.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปทั้งคู่เลยนะคะ เพื่ออันไหนหมดก็ได้ใช้อันนั้น จากนั้นนะคะเบสก็จะเอาพวกนี้ใส่กระเป๋าดินสอเลยค่ะ ทุกอย่างเข้าไปอยู่ในกล่องดินสอของเบสพอดีเลยนะคะ อุ๊ยจะปิ้นไหมเนี่ย จะรูดซิปได้ไหมนะคะ ก็พอจัดกล่องดินสอเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เราก็จะไปจัดอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะ ต่อไปเป็นแฟ้มค่ะ เปิดเทอมทั้งที่เบสไม่ใช้แฟ้มเก่าแล้วนะ ก็จะเอาแฟ้มใหม่ที่ซื้อจากฮ่องกงไปเลยนะคะ เป็นคอลเลกชัน Mymelody สุดน่ารักแบบนี้ และขาดไม่ได้เลยกับสมุดคอลเลกชันใหม่ของทาง Sanrio นะคะ เอาไปทั้งหมด 5 เล่มเลย มี Mymelody Littletwinstars นะคะ แล้วก็จะมี Cinnamon น่ารักนะคะ มี Hellokitty ด้วย แล้วก็จบสุดท้ายที่แบดแบดมารุค่ะ เอเบสมาทำอะไรที่ชั้นหนังสือนะคะ เพราะว่าเบสเรียนกฎหมายที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือประมวลกฎหมายนั่นเองค่ะ อุปกรณ์พื้นฐานหลักๆของเบสก็จะมีประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีกระติกน้ำแล้วก็ตัวกระเป๋าเดี๋ยวเราเอามาจัดเข้าเซตกันเลยค่ะ นี่จะเป็นตัวกระเป๋าที่เบสใช้นะคะ Mymelodykloset เข้าเซตกับตัวกระเป๋าดินสอแล้วก็กระเป๋าสะพายค่ะ แต่ว่าเบสก็จะมาจัดเฉพาะกระเป๋านักเรียนเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเฉพาะตัวนี้ละกันส่วนกระเป๋าส่วนตัวที่มีกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะแยกเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกระติกน้ำเก็บความเย็น เพราะว่าเบสเนี่ยเป็นคนติดน้ำเย็นมากๆ ก็จะเติมน้ำเย็นไปจากบ้านนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าน้ำหมดก็จะไปเติมที่นู่นฟรีเอา ประหยัดเงินด้วยนะคะ เก็บความเย็นได้ทั้งวันเลยเป็นลาย Hellokitty นะคะ แล้วเราก็จะเอาของพวกนี้เนี่ยใส่ลงไปในกระเป๋าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระเป๋าเรียนของเบสเนอะเท่านี้เบสก็พร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังจะเปิดเทอมก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ผ่านไปด้วยดีค่ะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรเสาร์นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ